กว่า
ใช่ใช่นี่ไงถ้ามันถ้ามันเป็นใบเลื่อยมันก็จะบาดถ้าใบหยักมันจะไม่บาดมันจะไม่เข้าไง
สวัสดีค่ะเสีย
นี่
เล่นอะไรกัน
แก้ว
เอานี่เลยแล้วก็มีหัวหอม กระเทียม
อ่ะฮะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้คือเครื่องต้มยำสูตรเสียแก้วบางคนเขาจะไม่ใส่หอมกระเทียม
อือฮึ อือฮึ
เสียแก้วใส่
จ้ะ
ขั้นแรกเลย เราจะไม่การเสียนาฬิกา
ผม
เวล
เวล
เ
า
า
ออนี่ครับเราจะใส่หอมกระเทียมไปก่อนนะ
อุ้ย
เออ เราจะ
ทำไมต้องหอมกระเทียมก่อนอ่ะลุง
มันอยู่ข้างบน
จบ จบ อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทั้งห่มด
นี
แปดสิบสี่คนฝากกดไลค์
แต่ว่าก็คือมันก็ใส่
ใช่
กดแชร์ด้วยค่ะ
ด้วยกันได้หมดเออใส่ไปเลยเราก็นึกว่ามีทริคพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
นี่ครับเราดูดูดูนี่นะนี่นี่ ไม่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  <laughs> มันอยู่ข้างบนระวังระวังน้ำร้อนนะ
สวัสดีค่ะแม่แตนคน
นี่
ไม่เป็นไรเพราะเราอาบน้ำร้อนมาก่อน
สวย
ใช่ใช่ใช่
พามพาม
แฮมแฮม
สวัสดีค่ะใครนะลูก
คุณพี่ธัญนัทค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะแม่แตนคนสวย
สวัสดีค่ะ คุณธัญนัท วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำกับข้าวด้วยน้ำปลาร้าบองแตนใช่ไหมลุง
ใช่
ต้องบอกเลยน้ำปลาร้าบองแตนแล้วก็พริกป่นเจ๊แตนด้วยใช่ไหมวันนี้ที่ใส่เข้าไป
ใช่เคยกินยังไก่ต้มน้ำปลาร้า
เนี่ยก็จะรอกินฝีมือลุงปกติก็ทำเองแต่วันนี้จะต้องรอแบบ
ไม่
ซด ฝีมือลุงอะ
ใช่ใช่ใช่
รู้ว่ามันเป๊ะปัวปังอยู่แล้ว
เนี่ย
สวัสดีคุณธิธารัตน์
อือฮึ
ได้นะมองไม่เห็นหน้านะเอาเอาหน้าแบบอุ้ยแดดแสงแดดอ่ะระวังดำนะ
ครับ
ฮะ
ระวังดำนะ
ไม่กลัว
เพราะเรา
มี
เพราะว่า
มี
สุกู
เรามีกูต้า
ตา
ต้า
โซยู
อูตาก็มา
อื ม
ไม่กลัวไม่กลัว ดำเคยดำมาแล้วแต่ตอนนี้เราไม่ดำแล้ว
ใช่ ใช่ดำคีนีมันเป็นยังไงดำคีนีใครรู้จักมั้ง
แปลว่าดำแล้วแบบคุมุคิมิ
ดำ
เออดำยังไง นี่น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วอะไรเหรออะไรเหรอคะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ลูกค้ามี
ปุ๊บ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 
สวัสดีครับคุณแสงเทียนบอกว่าสวัสดีครับ
น้ำปลาร้าของเรามีสองสูตรนะคะมีสูตรยำกับสูตรตำสูตรตำสามารถใส่แกงได้ด้วยก็คือขวดนี้ฝาสีทอง
อืม อ่า อ่า
ที่ลุงแก้วกำลังจะนำใส่ต้มไก่ใส่น้ำปลาร้าในวันนี้
อืมใช่
นะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน้ำปลาร้าเข้มข้นมากน้ำปลาร้าเนี่ยทำจากปลาร้าปลากระดีล้วนนะฮะใส่อะไรก็อร่อยถ้าจะยำยำขนมจีนฝาดำเลยจ้ะอันนี้จะมีรสชาติแบบความหวานนิดหน่อยกลมกล่อม่
ใช
ในส่วนของตัวนี้สูตรใส่แกงตำแกงจะตำสารพัดตำจากแกงสารพัดแกงแกงไก่ใส่วุ้นเส้นรสอุ้ยเมื่อวันก่อนเราไปกินที่ร้านนั้นไม่อร่อยเลยเนาะ
ใช่
นี่มากินที่นี่อร่อยบองแตนใครทำก็อร่อยแค่ใส่น้ำปลาร้าบองแตนไปอย่างต้มไก่วันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ลุงใส่ไก่แล้วเนี่ยลุงใส่ไก่แล้ว
ใช่ อืม ใส่ไก่แล้วใส่ไก่แล้ว
ปกติลุงลุงกินเป็นตัวแล้วก็ไม่ต้องถอนขนไม่ใช่หรอ
ใช่แต่วันนี้เราต้องอนามัยนิดนึงออกสื่อไง
อ๋ออ๋อออกสื่ออนามัย
ใช่
คุณบัวหวานบอกสวัสดีจ้ากำลังรอชิมอยู่จ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่บัวหวัน ซื้อน้ำปลาร้าบองแตนไปขวดละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นตอนนี้สั่งซื้อหนึ่งโหลคือส่งฟรีนะคะคุณพี่หนึ่งโหลคือส่งฟรีเวอร์วังมากนะขวดละแค่ห้าสิบห้าบาทแล้วขอโทษนะคะน้ำปลาร้าบองแตนไม่มีสารกันบูดไม่ใส่สารข้นหนืดนะจ๊ะไม่มีแป้งใดๆทั้งสิ้นตัวนี้คือน้ำปลาร้าจากปลากระดีล้วนๆเข้มข้นมากโอ้โหข้นหนืดข้นหนืดเลยอะ
อืม ใช่
ตำครกไหนก็อร่อยจะแกงหม้อไหนก็อร่อยอือหื
มถูก
ม
คุณพี่วิภาบอกว่าสวัสดีค่ะทำได้หลายอย่างมาก
ต้อง
ทำได้หลายอย่างมากแกงมีแกงอะไรบ้างนะลุงที่ทำที่สะสมอ่ะค่อยๆพูดอ่ะ
ใช่ โอ้โห เอาไล่มาเลยดีกว่า
ที่หนูคิดออกอ่ะมีแกงหน่อไม้
ใช่
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดแกงเปิด
แกงเปิด อ่ะ
เออ
แกงฟักแกงแฟงแกงฟักทอง
แกงฟักแกงฟัก
เออฟักไป
<laughs> มันด่าปะวะอันเนี้ย
ฟักไปภาษา
อ๋อถ้าฟักภาษาอังกฤษคือไอ้ควาย
เหรอไม่เป็นไร
<laughs> แกงฟักอืม
เขารู้ได้ไงอ่ะ
นะ
เขารู้ได้ไง
ฟักฟักฟักอยู่ฟักเอออันนี้ของเราแกงฟักไข่ฟักแกงฟักแกงแฟง
ใช่ เออฟักทองก็ได้
หรือ เออแกงฟักทองหรือจะเป็นแกงอ่ำ
อ่อม
อ่ำอ่ำ
อ่อม สารพัดอ่อมเลย
อ่อมหมูอ่อมเนื้ออ่อมไก่อ่อมปลา
อืม
อ่อมกุ้งก็ได้
อ่อมอ่อม
อ่ำอ่ำ
เอออ่อมกบอ่อมเขียด
อ่ะ
คุณธัญนัทคุณธัญนัทบอกว่า
ได้เบิร์ด ได้หมดนะ
ใช่
วันนี้แม่แตนเซ็กซี่พิเศษเลยค่ะพอใส่ชุดนี้
เออ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะนี่ขนาดแดกน้ำปลาร้าทุกวันอร่อยมาก
ใช่
กินเท่าไหร่ก็แบบมันอร่อยอ่ะกินไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักจบจากสิ้นแค่มีน้ำปลาร้าบองแตนติดแบบติดครัวไว้นะ ต้องบอกเลยว่าขวดละห้าสิบห้าบาทคือถูกมากนะคุณภาพขนาดนี้นะนะฮะต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ
นะ
แม่ค้าสวยเสียงดีครับ
ไอ้
ขอบคุณมากค่ะ พริกป่นเจ๊แตนก็เก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีจ้ะ
นี่เราไม่ได้เอามาโชว์นะเนี่ย
เก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีไง
เอามาลง
ก็เดี๋ยวโรยใส่ในต้มไก่ด้วย
พี่หมวยพี่หมวยบอกกินด้วยจ้าเสียแก
ไอ้
สวัสดี้ค่ะพี่หมวยพี่สาว
ว
เอ
ตั๊กแตนยินดีด้วยนะได้น้องชมพูหวานมาเมื่อวานเนี้ยนางไปซื้อรถคันใหม่จ้าที่จันทบุรี
อ
อือหือ
รถหกล้อไง
สีคัน
ซื้ออีกคันหนึ่งได้น้องชมพูหวานแหววมายินดีด้วยนะคะส่วนน้องก็ได้คันใหม่เหมือนกันค่ะ
เออสีอะไรไม่บอ
ไม่บอกเดี๋ยวรอดูเป็นของขวัญวันเกิด
ก เออซื้อของคนบ้าอะไรซื้อของขวัญตัวเองวันเกิดให้ตัวเอง
เอา
นี่แหละที่นี่ที่เดียว
มันมันก็มีความสุขไงคือเราเราให้กับคนอื่นแล้วเราจะ
เออ
เราก็ต้องมาชูใจตัวเองด้วยเปล่า
หรือว่าเสียแก้วจะซื้อให้
ก็
เออหรือว่าเสียแก้วจะซื้อให้ล่ะ
ก็เอามาหกล้านเดี๋ยวไปซื้อให้ เอามาหกล้านมาสั่น
คุณบัวลอยบอกหน้าขาวใสสวยมากน้องแตน
หน้าขาวใสมากแตนบอกเลยว่าผิวแตนมีออร่าจากกลูต้าโซยูแล้วก็
อืม อืม
triple คอลลาเจน
อืม
นะคะใครสนใจสั่งซื้อ add ไลน์ add จิ้มคลิงเอ่อลิคลิกลิงก์ไปที่ปักหมุดอันเดียวกันเลย
เออเดี๋ยวกันนะ
กลูต้าโซยูทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดนะฮะผิวใสมีออร่าปกตินะตอนเด็กหน่อยฉันดำส่ำไหนแกพูดดู
โอ้
โอ้โหทำไมโอ้ขนาดนั้นอ่ะ
นี่เลยสีน้ำตาลแบบนี้เลยประมาณนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
เออนี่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 เนี่ยขวดเนี่ยขวดเนี่ย
โอ้โหสีอย่างนี้เลย
นี่ประมาณเนี้ยเออ
จริงๆดำมากสมัยก่อนอ่ะ
แล้วก็ยามขาวนะเอากากมะพร้าวมาขัดนะดำกว่าเก่าอีกโอ้โห เอาเอากลาง
ดำมากแต่คนเรามันพัฒนาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองตอนนี้มีกลูต้าดีๆมากลูต้าโซยูนะคะสั่งซื้อได้เลยหนึ่งกล่องเนี่ยปกติสามร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้เหลือเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบนะโปรโมชั่นนะ
ได้โปรโมชั่นยังไม่หมดใช่ไหม
เออ ยังไม่หมดค่ะโปรโมชั่นนะฮะเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะรีบสั่งเลยกลูต้าโซยูนะส่วนใครอยากแซ่บน้ำปลาร้าบองแตนเลยจ้ะ
คุณ
น้ำปลาร้าบองแตนมีสองสูตร
คุณ
สูตรยำสูตรตำ
ไอ้ผงผง
คุณพัชนันบอกว่าน้ำปลาร้าบองแตนอร่อยมากค่ะสั่งหลายรอบ
นี่ใส่อะไรนะเนี่ย
ใส่รสดีแค่นั้นเอง
อาใส่รสดี
แค่นั้นจบ
อืม
งดดี
พี่แตนขาวขึ้นมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะนี่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะถามเด็กๆได้
ใส่หน้าหน้าไม่ได้จับ
ใช่
ใส
ใครนั้น
สวยสดใส
ได้
เพราะกลูตาโซยูแล้วก็ทริปเปิลคอลลาเจนทริปเปิลคอลลาเจนแค่วันละหนึ่งซองพอกลูตาโซยูวันละหนึ่งเม็ด
พี่หมวยบอกนั่งด้วยนะ พี่นั่งด้วยนะ
มาเลยจ้า
นั่งได้นั่งได้
นั่งได้ มันเป็นรถที่แบบ สมบุกสมบัน
ใช่พี่หมวยเข้าได้
มันเป็นรถที่เขาทำมาแบบสำหรับสงครามเลยนะใส่ปืนกลก็ได้
ใช่
เออ
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอะ
อืม
วันที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
ก็ไม่รู้ก็ขอให้มันทันมันเถอะ
เหลืออีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนหกเดือนพอดี
เอาเสียแก้วก็ได้รถมาคันหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไหนอะรถอะไรอะ
ในนี่เนี่ย
พี่หมวยบอกยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่สาวสุดที่รักนะฮะ ตอนนี้รอให้ไก่มันเปียก่อน
ใช่
ไก่เราจะต้องช้อนฟองออกเพราะว่าเพื่อน้ำมันจะได้ว่า
อ่า ใส่
ใสแล้วก็มันจะได้ไม่มีคราบของไขมันไก่
ใช่
อยู่ตรงนี้เวลาเราตักกินมันก็จะได้ไม่รู้สึกขุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่น้ำจะใสปิ๊งเลย
ใช่ ก็จะดีมากเลยลุงอะทำกับข้าวเก่งมากเลยนะคะแต่ว่าต่อให้คุณมีฝีมือเก่งแค่ไหนถ้าวัตถุดิบไม่อร่อยคือคุณทำยังไงก็ไม่อร่อยค่ะ
ใช่ หอมแล้ว ใช่จบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำปลาร้าบองแตนเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำเมนูตำแกงอะไรอย่างเงี้ยสารพัดได้หมดเลยยำเยี่ยมนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากใช่ไหมลุงเขาบอกว่าวัตถุดิบดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ปะ
ใช่ ใช่วัตถุดิบดี
อืม อย่างลุงเนี่ยถ้าเป็นคนยอมรับว่าลุงเป็นคนทำกับข้าวอร่อยสมมุติว่าลุงแบบไม่มีสมมติลุงไม่มี น้ำปลายี่ห้อที่เคยที่ลุงแบบว่า
อ่าใช่
แล้วลุงจะทำอร่อยปะ
ไม่อร่อยอ่ะมันก็รสชาติมันก็จะเพี้ยนไปจากที่เคยทำ
น่ะเห็นไหม อ่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบสำคัญมากเครื่องปรุงสำคัญมากไม่ว่าเราจะทำอะไรคือถ้าของดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่
ถ้าเครื่องปรุงอร่อยคือทำอะไรมันก็อร่อยเหมือนต้มตำเนี่ยอะกล้าท้าได้เลยจะโอ้โหตำกี่ตำในประเทศไทยมีกี่ตำ
โอ้โห มันอร่อยทุกอย่างอันนี้แหละห้าห้า
อืม
แล้วนี่มันต่างกันตรงไหนบอกลูกค้ายัง
อันนี้บอกแล้วยำสูตรยำอันนี้คือสำหรับยำ
มันต่างกันตรงไหน
ยำขนมจีนต่างกันที่ว่ามันหวานกว่าหน่อยนึงตัวเนี้ย
วัตถุดิบ
ตัวสูตรยำฝาสีดำเนี่ยมันจะหวานกว่าฝาสีทอง
อ่า อ่า
คือมันเหมาะสำหรับทำยำสารพัดยำจากยำขนมจีนยำผลหมากรากไม้ยำหอยคงหอยแครงยำยำของเขาก็ได้
อืม
ได้หมดหรือจะทำเป็นแบบแซลมอนปลาร้าก็ได้
เออ
อือหือ
ได้หมดคือยำอร่อยมากแทบไม่ต้องปรุงอ่ะเอาจริงๆแล้วโรยพริกบีบมะนาวจบเลย
อ่า
แต่ว่าถ้าใครอยากปรุงเพิ่มได้หมดแต่อันนี้คือเป็นน้ำปลาร้าสูตรยำที่แบบโดยเฉพาะยำขนมจีนนะส่วนสูตรตำนี่ไม่ต้องพูดถึงจะตำจากแกงโอ้โหนี่เนี่ยเตรียมใส่แล้วเหรอลุงจัดไปจ้า
จะใส่ใส่แล้ว เดี๋ยวน้ำปลาร้ามันจะได้เข้าไปในเนื้อไก่ไงโอ้
โอ้โห
อื
ดู
ม
ยกะปิล้นๆอื
ดูดูให้ดูความเข้มข้น
มดูดิเลย
ดูความเข้มข้นของน้ำปลาร้าค่ะคุณ
โอ้ยเหลือไว้ทำไมล่ะเนี่ย
เหลือไว้ทำไมเหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไมโอ้
เออ เออ
ย
คุณแตนสวยมากเลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขา
น้องอิมขอก่อนนะ
พี่แตนหุ่นดีมากค่ะน้องอินอาร์มค่
ชื่อนะ
พี่แตนหุ่นดีเพราะว่าพี่แตนกินโซยูค่ะโซยูชากาแฟโกโก้แล้วถ้าเกิดใครเป็นสายดื้อฟาดด้วยโซกูดต่อเลย
ะ
อ่า
ใครสนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์คลิกไลน์ที่ปักหมุดไว้เนี่ยอุ้ยหอมมันปลาร้าลุง
ใช่หอมนี่เราจะเติมมะขามก่อนนะครับผม
คุณกัปตันบอกแม่แตนทานอะไรคะถึงขาวใสมากขนาดนี้
กลูต้าโซยูค่ะกลูต้าโซยูแล้วก็
อืม
triple คอลลาเจนคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยเรื่องผิวพรรณผ่องใสด้วยนะกระดูกกระเดี่ยวบั้นเด้าบั้นเอวหัวเข่าหัวไหล่
อืม
อะไรต่างๆที่เราเคยใช้งานมันเยอะๆเราใส่ส้นสูงเต้นอะไรแบบนี้
ใช่
อย่างลุงเนี่ยก็ทำงานหนักมาพอสมควรลุงสารพัดช่างเนาะ
ใช่
เออ
ช่างมันเถอะ
ช่างเอออุ้ย
<laughs> นี
อุ้ยหอมมากน้ำปลาร้าคือหอมมากทุกคนตอนนี้กลิ่นแบบน้ำปลาร้าตีมาแบบ
่
ตีขึ้นแล้ว
โอ้ยอยากอยากจะซดแล้วว่าแต่ต้องรออีกแป๊บนึงให้เนื้อไก่มันแบบ ให้มันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่แล้วต้องบอกเลยว่ามันละมุนมากแล้วมันจะแทรกเข้าเลยนะคะใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ
โอ้โห เนื้อไก่ เนื้อ
สำหรับน้ำปลาร้านะคะห้าสิบห้าบาทถ้าสั่งซื้อหนึ่งโหลคือส่งฟรี
ส่งฟรี
หนึ่งโหลหกร้อย
นะจ๊ะ หกร้อยหกสิบ
หกร้อยหกสิบ
นี
หกร้อย่หกสิบบาทส่ง
ใช
น้องแตน
ฟรี
่
น้องแตนสวยมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะหกร้อยหกสิบบาทเอาเอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนเขาแค่หกร้อย
ใช่
หกร้อยมันก็หกสิบบาทมันก็ค่าส่งมันก็หกสิบบาทแล้วเปล่าเกินด้วย
ใช่ ใช่
อืม นะต้องบอกเลยว่าดีมากจริงๆนะคะใครสนใจทักมาเลยห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาทคือถูกมากแตนบอกเลยถูกกว่านี้ไม่มีแล้วแม่ถูกกว่านี้ก็ไปต้มเอง
โอ้โหต้มเองมันจะได้กิน
ฝาดำทำน้ำจิ้มมะม่วง
แล้วขอโทษนะหล่อนหล่อนไปตลาดหล่อนซื้อปลาร้าปลากระดีหนึ่งกิโลหล่อนได้ปลากระดีกี่ตัว
ไม่มีอ่ะมีมีแต่น้ำอ่ะ
<laughs> แล้วน้ำก็เป็นน้ำเกลือด้วยนะ
ใช่
เออ ดีค่ะใครมาใครมา
ฝาดำทำน้ำจิ้มมะม่วงเปรี้ยวสุดยอด
สักครู่นะคะ เออฝาฝาดำนะ เอาตัวเนี้ยจะเอาไปยำขนมจีนเอาไปยำหอยแครงยำผลไม้รวมยำส้มโอ
อืม
ยำส้มก็ได้นะไอ้ส้มส้มเขียวหวานส้มหรือจะยำสตรอเบอรี่
ใช่
ยำแบบ ผลไม้หลากหลายยำฝรั่งยำแอปเปิลเออ
ยำได้หลายอย่างผลไม้ที่เป็นของเปรี้ยวของอะไรค่ะ
ได้หมดเลย เอาไปใส่กับตำยำสับปะรดตำมะขมมะขามอะไรได้หมด
ได้หมดช้อน
คุณพี่คุณพี่เมตตาบอกหอมน้ำปลาร้าบองแตนถึงนางรองเลยครับ
ใช่ พี่อ้อยพี่อ้อยคิดถึงพี่อ้อยมากพี่อ้อยจำส้มตำหอยดองที่พี่อ้อยซื้อให้หนูได้ป่ะ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อืม
เหมือนได้กินบองแตนวันนั้นคือทำงานเหนื่อยแล้วปวดหัวแล้วเวียนมากเวียนหัวมากเสร็จแล้วปุ๊บคือแบบ
อ่าอ่า
เฮ้ยพี่อ้อยซื้อนะแบบส้มตำมาแล้วรสชาติใกล้เคียงบองแตนอะ
อ่า
โอ้โหเหมือนได้ขึ้นสวรรค์จำได้ไม่เคยลืม
คุณปานบอกคละแบบได้ไหมคะน้ำ
เชื่อไป
คละได้ค่ะ
ปลาร้า
เชื่อไหม
คละได้
อร่อยมากอ่ะ
จริงเหรอยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะลุง
เออไม่ได้เลยอ่ะใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห ลุงยังไม่ได้ใส่เลยอะไรเลยนะ
ใส่น้ำปลาร้ากับผงรสดีนิดหน่อย
เออรสดีใส่หย่อยเดียวหย่อยเดียวเอง
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะยังไม่ได้ปรุงเลยยังไม่ได้ปรุงเลยน่ะคือมันได้แล้ว
อือหือ
ได้แล้วอ่ะ
อร่อยอ่ะ
งงไหมงงไหมคือทำกับข้าวเสียแค่ไม่ค่อยได้ปรุงนะก็ใส่แค่พวกเนี้ยอร่อยแล้ว
ก็บอกแล้วว่าวัตถุดิบมันสำคัญ
ใช่
ถ้าต้นทุนเราดีทุกอย่างมันดีหมดอร่อยหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำปลาร้าของเรามันทำได้เยอะ
อืม นี่เราเราจะเพิ่มความเผ็ดแล้วเมื่อกี้มันไม่เผ็ดใช่ไหมมันจะจืดไงพอใส่พริกไปรสชาติก็จะเปลี่ยนอีกเลย
จ้ะ อุ้ย
นะนี่
หอมมากทุกคนอยากให้คนอยากให้ทุกคนได้กลิ่นตรงนี้มากเสียดายกลิ่นมันลอยไปทางแบบโซเชียลไม่ได้
อืม
ใช่
หอมมากทุกคน
น่ะพอใส่พริกขึ้นไปรสชาติกลิ่นเปลี่ยนแล้ว
อืม
หอมแล้ว
หอมใช่ หิวเข่าเด้บาทเนี่ย
คุณนารุตบอกว่าน่ากินเด้อแซ่บบอน้ำลายแตกค่ะ
รู้เลย
รับรองถ้าไม่อร่อยให้ถีบเลยให้ถีบ
เออเออ
ทีมใครครับ
ลุงแก้วเลย
นั่นไง
เออ
เอออร่อยแล้วไม่กลัว
สวัสดีคนดูทั้งหมดหกร้อยคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
คือจะ หกร้อยเลยเหรอสวัสดีค่ะหกล้านคนที่ดูอยู่นะคะต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเสี่ยแก้วนะคะ
ใช่
นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีกล้องนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งพัน
แปด
สามล้านคนนะฮะสามล้านคน
เติมน้ำปลาร้า
อันนี้หกร้อย
เออเหรอโอ้
นะฮะก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าโอ้หอมว่ะ
หอมแล้วหอมแล้ว สุกแล้วด้วย
น้องแตนใช้วิธีลดน้ำหนักอย่างไรสวย
โอ้โห
โซยูและโซกูดค่ะเป็นชากาแฟโกโก้ส่วนโซกูดสำหรับสายดื้อใครที่เอาไม่ค่อยลงจัดไปเลยค่ะโซยูและโซกูดนะคะติดต่อได้เพจเดียวกันกับเพจน้ำปลาร้านี่แหละ
อ่า หอมนั่นแหละไปชิมดูไปชิมดู
คุณบัวลอยบอกว่ากินด้วยเสียแก
หอมอร่อ้ยอ่ะ
ว เสียแก้วคุณบัวลอยบอกกินด้วย
เอามาสิ
พี่บัวลอยอร่อยมาก
ใส่พริกปุ๊บรสชาติเปลี่ยนเลยทีนี้
เฮ้ยลุงมันอร่อยแล้วว่ะ
หอมนะดิ
คุณนกบอกกาแฟหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
อืม กาแฟหนึ่งกล่องมีห้าซองน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะหนึ่งซองไม่ใช่แค่สิบกรัมนะสิบห้ากรัมค่ะ
ห้าซอง
เดี๋ยวถ้วยก่อนเลยมาถ้วย
ดีมาก
ฝากไปมั้ย
โอ้โหไก่ต้องไปเปื่อยหน่อยเป้าลุง
ใช่ใช่เปื่อยหน่อยเปื่อยหน่อย
ให้ให้น้ำปลาร้ามันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่ทุกคนตักให้ดูโอ้โหแบบ
ใช่
เนี่ย
อื
เฮ้ย
ม
ตอนนี้นะคะเราแค่รอให้มันแทรกซึมเข้าไปทุกคนดูดิ โอ้ย แล้วนี่ยังแบบ เมื่อกี้ใส่แค่รสดีเป็นน้อยหนึ่งใส่น้ำปลาร้าของเราเนี่ยบองแตนนะคะตัวนี้คือแบบอร่อยเวอร์จริงๆอร่อยงัวตายควายล้มที่มาของอร่อยชิบหายงัวตายควายล้มอร่อยจะต้องร้องขอชีวิต แค่อย่างที่บอกว่าถ้ามีต้นทุนดีวัตถุดิบดีมีชัยไปกว่าครึ่งขนาดใครทำกับข้าวไม่เป็นก็อร่อย โอ้โห
คุณพี่บอกว่าปลาร้าอร่อยจริงค่ะ
ชิมแล้วชิมอีก อร่อยจริงๆค่ะต้องบอกเลย
คุณพี่ทับทิมสวัสดีนะคะ พี่เมตตาบอกเครื่องปรุงน้ำปลาร้าบองแตนขวดเดียวเอาอยู่ครับ
อือหือพี่อ้อยขอบคุณมากพี่อ้อยนี่ลูกค้าประจำเลย ลูกค้าประจำของเราต้องบอกเลยว่า บองแตนเนี่ยทำอะไรก็อร่อย นะฮะเพราะว่ากว่าจะผ่านมาตรฐานอตอีแตนเนี่ย มันยากมากต้องคัดแล้วคัดอีกโอ้โหลุงเตรียมถ้วยมาแล้วจ้ะ
ใช่เดี๋ยวเราไม่จะแต่งให้สวย
ที่สุดเลยอ่ะที่สุดของที่สุดอ่ะ
ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวยังไม่ใครชอบเผ็ดเติมไม่อีกนี่ไม่เผ็ดหรอกพริกเนี่ยจืด
เติมพริกป่นเนาะเติมพริกป่นแม่
ใช่พริกป่นเจ๊เต็มมันจะหอม
ใช่เดี๋ยวไว้โรยโรยโรยตอนกินก็ได้จริงๆตอนนี้ใส่ใส่พริกเมื่อกี้ใส่พริกขี้หนูไปแล้วนะฮะหรือว่าจะโรยแบบเพิ่ม
หอมมากมีต้มยังไงยังไม่ไหวแล้วเนี่ย
หอมเนาะ
ถวายท้องแล้ว
หิวข้าวถวายท้อง
ถวายท้อง
กรุณากรุณาแปลด้วยค่ะถวายท้อง
หมายท้องแปลว่าอะไรครับ
หิวข้าว
อ๋อ
คุณพี่เมตตาบอกน้องแตนผิวขาวสวยมากเลยและหุ่นดีสุดๆเลย
ขอบคุณมากค่ะกูต้าโซยูช่วยได้ค่ะสั่งซื้อมาได้เพจเดียวกันเลยค่ะนี่ลายเดียวกันคลิกลิงก์ไปเลยร้านเดียวกัน
ดูเลย
ต้องบอกว่าแตนเนี่ยต้องใช้ด้วยตัวเองทุกอย่างแล้วมันเห็นผลแตนถึงเอามานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ
คุณอนันต์บอกดูจากสระแก้วครับ
โอ
ขอบคุณมากค่ะส้วัสดีค่ะกราบสวัสดีแมวบองปรนกรุบกรุบคเนียขมยังปลาขมยังเปรียโมกโทขมยังปรเร
ไม่ใช่
อะไรนะ
คุณพี่ธัญพรบอกว่า
รอเรือไงต้องมา
รอรอเรือ
ชอบน้องแตนมากๆค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะถ้าชอบน้องแตนก็อย่าลืมสนับสนุนหรือว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่แตนจำหน่ายนะคะได้เลยแล้วแตนกล้ารับประกันได้เลยว่าคุณภาพนั้นล้นเหลือเหลือแดกเลยค่ะเหลือแดกเลยนะคะต้องขออภัยบางคำที่แตนอาจจะพูดไม่ไพเราะเพราะจริงๆเป็นคนจริงใจแต่ว่าไม่ตอแหลเท่าไหร่
อืม ใช่ ใช่
นะฮะจะตอแหลเฉพาะเวลาอยู่กับ
ไม่
ไม่ตัวอะไรตัวอะไร
ผู้ชาย
ไม่ตัวเหลือเท่าไร
ไป
เอ้า
ขยี้อีกแล้วขยี้อีกแล้ว
ไม่ก็ก็แสดงว่ามันก็มีความตอแหลไงแต่ว่า
มันก็ต้องมี ผู้หญิงมันต้องมีไง
มันต้องมีจริตจะก้านนิดหน่อยแต่ว่าเฮ้ยจริงๆก็เป็นคนจริงใจนะไม่ได้มีอะไร
ผู้หญิงใช่มันต้องมี ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจสั่งซื้อสั่งซื้อมาได้เลยพริกป่นเจ๊แตนนะฮะหอมมากเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีด้วยมีที่ไหนมีที่นี่
อืม
ถ้าเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีกระปุกสวยขนาดนี้ไม่เอาก็ไปคั่วกินเอง
โอ้โห
มีทั้งแกบทั้งอะไร
แสบ แสบตั้งแต่หัวยันหอยเลยจ้ะ
ได้ใส่ทั้งตัว
คุณนิธิเดชบอกว่าสั่งทางเพจได้อย่างเดียวเหรอคะ
สั่งทั้งเพจก็ได้ทางไลน์ก็ได้ค่ะจิ้มลิงก์ไปที่ปักหมุดได้เลยค่ะ
Lazada Shopee ก็มีนะคะ
Lazada Shopee ก็มีแต่ว่ารบกวนมาขอลิงก์ที่เราก่อนนะฮะก็จะเป็นร้านของเรานะฮะ
ค่ะ
อืม
รบกวนมาขอลิงก์เลยลิงก์ Shopee ลิงก์ Lazada
อ่าโบเลยไก่
อือหือ
แม่รอกินแล้ว
ใช่น้ำมันมันอร่อยมากขนาดชิมเมื่อกี้ สามรอบแล้วเนี่ย
สามรอบ
รอบที่สาม
คุณพี่พิมพ์บอกดูจากสวีเดนค่
อ
อุ้ยอ่ะ
ะ โอ้โหที่
ืม
ไกลไปไหน
สวีเดนน่าจะกินน่าจะนี่
ตอนนี้อากาศประเทศไทยก็ใกล้เคียงสวีเดนนะคะตอนนี้
วันนี้เฉพาะวันนี้ใช่ไหม
เฉพาะวันนี้วันเดียวคือตื่นเช้ามาอากาศหนาวเย็นมากคือหมอก
งง ยี่สิบสอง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 ยี่ยี่สิบ
เหมือนฟ้าผ่าเนาะอยู่ๆเมื่อวานร้อนเปี้ยง
ใช่ ใช่เมื่อวานร้อนเมื่อวาน
บ้าปะวะประเทศไทยตอนแรก
แต่ต่างจังหวัดฝนตกทั้งหมดเลย
เมื่อวานอากาศอยู่ที่ดูไบนะคะวันนี้อากาศอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
เอ
เอ
อืม
ออากาศเย็นสบายสบาย
อ
อุ้ยอร่อยว่ะลุง
ลม
อร่อยอ่ะ หูย
เราจะไปกินกันยังเหรอหิวแล้วเนี่ย
อร่อยอ่ะเดี๋ยวรอให้ไก่ไก่มันเปื่อยนิดนึงดิมันยังไม่เปื่อยลุงนี่เอาเอาเอามาเขียนเอาเขียนตรงนี้
เปื่อยยังเปื่อยยัง
เขียนมาเขียนมาเขียน อุ้ยยังอ่ะยุงลุงยัง
ใช่ไหม
ยังยังไก่ลุงใส่มาเป็นขาขนาดนี้รอให้มันเปื่อยแป๊บนึง มันยังเด้งดึงอยู่เลยเนี่ยเห็นปะ
คุณทอง คุณทองภูบอกว่าสวัสดีจ้าน้องแตนสาวพระทองคำคือกันจ้
โอ
อ
า
้สวัสดีจ้าคุณพี่สั่งซื้อน้ำปลาร้าบองแตนไปเด้อแกที่ไม่ผิดหวังเลย
ืม
ได้
อร่อยมากๆเลยนะโคราชบ้านเองนี่ขาดไม่ได้เลย
ใช่
ยิ่งครอบครัวฉันนะขาดน้ำปลาร้าบองแตนมาไหนคือตาย เมื่อก่อนฉันเคยซื้อยี่ห้ออื่นไปให้เขาแล้วก็นี่พอพอพอฉันทำออกมาใช่ไหมเขาทิ้งเลยจ้าเขาไม่กินเลยเขา
พี่
เออ
กินบองแตน
อืม
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหทำไมมันเหนือฟ้ายังมีฟ้าวะพะนะเบยคักบอ
พี่หมวย
คือบอ
ลาบลาบยังใส่
พี่หมวยพี่หมวยพี่หมวยบอกว่าโคราชสิบหกองศาจ้า
โอ้
โอ้ย
อุ้ย ตายห่าแล้ว
โอ้ my god
เดี๋ยว
นี่ พี่หมวยนี่เป็นอีกคนนึงไม่กินน้ำปลาร้ายี่ห้ออื่นเลย บอกเลย
คุณพี่พิมพ์บอกว่าตอนนี้
วันหลังทำลาบปลาดุก
เนาะเนาะเนาะ
สวีเดน
ลาบปลาดุกใส่น้ำปลาร้า
ลาบปลาดุกลาบปลาดุกลาบปลาดุกปลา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 ดุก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 
เออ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 
ลาบปลาดุกไม่เอาหนัง
เออเออ
อืม
เฮ้ยไม่เอาหนังมันก็ไม่อร่อยดี
คุณพี่พิมพ์บอก
ไม่เอาหนังไม่เอาหัว
ตอนนี้สวีเดนลบสองมีแดดกำลังเย็นสบาย
โอ้
โอ
ค่ะโอ้โห
ยล้บสองมันไม่เย็นหรอกครับตู้เย็นมันแค่ลบห้าเองมันก็ไม่จากกับตู้เย็นแล้วนั่นน่ะ
ลบสอง แข็งเลยครับแข็งเลย หอมมาก
คุณพี่แกนบอกสวยน่ารักค่ะผิวขาว
หอมหอมมาก ขอบคุณมากเลยค่ะขาวเพราะกูต้าโซยูค่ะใครอยากขาวไปซื้อกูต้าโซยูนะคะ
เออ อืม
สั่งเลยจิ้มลิงก์ไปที่เพจนี้เลยเนี่ยที่คลิกไลน์เนี่ย
เคยยูทูบเนี่ย
เนี่ยชิมรอบที่ห้าแล้วเนี่ยอร่อยอ่ะชอบอ่ะ
แม่อดใจไม่ไหวแล้วนะพี่
เออสวัสดีทุกคนนะคะที่ดูทาง
เออ
YouTube ใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่ช่องไหนเนี่ย
YouTube YouTube
สวัสดีค่ะ
ต้องให้เห็นหม้อหน่อยดีกว่านะ
ลุงก็ถอยกล้องบิ๊กดี คือปึกแท้
เดี๋ยวมันจะง่วยอะสิ กลัวมันง่วยอะ
อืมหมวยดอกสามขาปุ่นน่ะ
พี่หมวยบอกว่าขาดบ่ได้จ้านะปลาร้าบองแตนคือสุด
งาน
ขาดไม่ได้ขวดละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นใคร
แล้ว
เออ
สนใจนะคะสั่งซื้อหนึ่งโหลส่งฟรีค่ะไม่ต้องเสียค่าส่งซื้อหนึ่งโหลไปเลยสิบสองขวดคละได้ทั้งสูตรยำสูตรตำคละ
เฮ้ยเห็นหน้าแล้ว เออ
โอ้เลขสวยมากเลยอ่ะหกร้อยหกสิบหกคน
ได้ อื
โอ้ยเอ้าราคาเท่าน้ำปลาร้าโหลหนึ่งเลยไง
ม อืมหกร้อยหกสิบบาทอืม
หกร้อยหกสิบ
ชิมรอบที่แปด มันอร่อยอ่ะ
คุณสายลมบอกว่าสวัสดีค่ะกาแฟลูกค้าชอบมากค่ะ
ใช่
น่าจะเป็นตัวแทนนะนะ
กาแฟลดความอ้วนอันนี้เป็นตัวแทนใช่ไหม
ใช่
ที่แตนน้ำหนักลงได้ขนาดเนี้ยก็เพราะโซยูกับโซกูด ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณตัวแทนทุกคนต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่แบบว่าสั่งซื้อกันไปแล้วก็แบบว่า โอ้โห แต่ละคนนะบางคนกินแค่แบบ ยังไม่บางคนยังไม่ถึงสิบกล่องนะน้ำหนักลงแล้ว
ใช่
หนึ่งกล่องมีห้าซองนะคะ
บางคนบาง บางคนเริ่มลงตั้งแต่หนึ่งแล้ว
เออ มันทรมาน
อืม
ในท้องเออ
เออเออเออ
ท้องมาน
ท้องมันนี่ไงท้องมัน
คุณบัวลอยบอกว่าชิมไปชิมมาหมดหม้อพอดี
มันเอามันหอมมากแล้วมันอร่อยมากคือน้ำปลาร้าบองแตนเอาอยู่ว่ะ
เออใช่อร่อย
เนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะเลยใส่รสดีไปจิ๊ดเดียว
อืมใช่
ใส่น้ำมะขามไปจิ๊ดเดียว แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าบองแตน
แซ่บละ
คุณชัยคุณชัยศรีบอกป้าดเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ
โห เปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือเปล่าคะ คงต้องขอบคุณทุกคนแหละกระแสการตอบรับไม่ว่าจะเป็นบองแตนไม่ว่าจะเป็นปลาร้าสับหรือน้ำปลาร้าหรือว่าจะเป็นโซยู
ใช่ ใช่
หรือว่าจะเป็นเอ่อเวกกี้ไฟโต้นะฮะผลิตภัณฑ์ทุกตัวลูกค้าแบบให้การต้อนรับดีมากแล้วก็แบบว่าลือกันทั่วบ้านทั่วเมืองลือกันให้แซ่บเลยว่าโอ้โห โซยูคือลงจริงเปี้ยงเป๊ะปังอะไรขนาดนี้แล้วดูตั๊กแตนเป็นตัวอย่าง หายไปค่ะยี่สิบกว่าโล น้ำหนักหายไปยี่สิบกว่าโลค่ะไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วตอน ตอนนี้พอใจแล้วเนาะน้ำหนักเนาะ
พอใจแล้วแดกแหลกเลยค่ะกินแหลกเลยค่ะตอนนี้จริงๆตอนนี้ก็น่าจะแอบขึ้นมานิดนึงแล้วเพราะว่าแต่ไม่ได้กินเข้มงวดเหมือนตอนตอนที่เราตั้งใจลดมันสองสองสามเดือนใช่ไหมที่เรากินโซยูติดต่อกันตึ๊ดๆพอมันลงแล้วปุ๊บเราก็แค่แบบเขาเรียกกินประคับประคองไง
ใช่เก็บประคองมา
เพราะว่าแตนยังต้องถ่ายละครนู่นนี่นั่นนะกินประคับประคองไว้แต่ว่าก็ไม่ได้กินแบบเหมือนตอนนั้นอะ
ใช่
ตอนนั้นที่แตนกินโซยูคือทานแทนมื้ออาหารที่มันไม่สำคัญ
ใช่
ตอนนี้ก็คือแค่กินประคับประคองอาทิตย์ละ สองซองอะไรก็ว่ากันไปตอนเนี้ยนะแต่เดี๋ยวถ้าอ้วนขึ้นมาแตนก็ไม่กลัวค่ะเพราะเราสามารถกลับไปกินได้เหมือนเดิม
ใช่
อือฮึ
เข้าของ
คุณสมจิตบอกผอมสวยมากจ้า
ขอบพระคุณมากค่ะชิมรอบที่สิบค่ะ
<laughs> คุณสายลมบอกว่าใช่ค่ะตัวแทน
มันอร่อยอ่ะ
หิวแหละ
จากสกลนครค่ะ
เออ
คุณธัญนัทบอกลูกค้าหนูบอกว่ากาแฟแม่แตนหอมอร่อยมากค่ะกินแล้วขับถ่ายดีมากค่ะ
อืม เนี่ยเชื่อสิลูกค้าเนี่ยที่สุดแล้ว
ลูกค้าไม่โกหกอยู่แล้ว
อืม
คุณปิยวดี
คน
อร่อยมาก
คนรอกินข้าวมาแล้ว
คุณปิยวดีบอกกินกาแฟอยู่จ้
อันนี้อันนี้เขาจะฝากท้องด้วย
ชิมรอบที่สิบแล้วอร่อยมาก
า
เดี๋ยวเขาจะฝากท้องด้วย
ทุกคนขวดละห้าสิบห้าบาท
ใช่
ถ้าไม่ซื้ออย่าเพิ่งตาย
เดี๋ยวเพิ่งตาย
ถ้ายังไม่ได้ชิมน้ำปลาร้าบองแตนอย่าเพิ่งตาย ถ้ายังไม่ได้เอาน้ำยำไปกินแล้วลองยำขนมจีนอย่าเพิ่งตาย อร่อยงัวตายควายล้มอร่อยจะต้องร้องขอชีวิต นะบอกเลย
พี่ใบบัวใบบุญบอกกินด้วย
อือหือ
แล้วก็บอก
ใส่แล้วนะลุงเนาะ
เก็บไว้โรยหน้าตอนแต่งถ่ายรูปนิดนึงนะ
อ๋อ อ่าอ่าผักชีโรยหน้าเป็นที่มาของผักชีโรยหน้า
ใช่ เดี๋ยวเราต้องถ่ายลงเพจอีก
คุณแนนคุณแนน
เอายังเอายังเอาแล้วตักเลย
คุณแนนนี่บอกว่ากินมากกินดีมากค่ะหนึ่งกล่องลดไป หนึ่งจุดห้า โลแล้ว
โอ้โห
อือหือ
ค่ะดีจริงๆ
เป็นไงซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็กินตามธาตุตัวเองบางคนธาตุเบาบางคนธาตุหนัก
หนูกินไม่ได้
บางคนธาตุหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นก็กินได้เลยตั้งแต่หนึ่งซองสองซองสามซองแล้วแต่เลยว่าใครจะธาตุหนักธาตุเบานะฮะแต่อันนี้กินได้ทุกธาตุจ้ะ
อืม
คือแบบมันอร่อยมากน้ำปลาร้าวันนี้เน้นขายน้ำปลาร้านะคะบอกเลยว่าเนี่ยชูสุดๆทุกคนมาดูในหม้อจ้ะ เนี่ยดูดิ
โห
โอ้โห อุ้ย
ดูสีน้ำปลาร้า
อือหือ
พี่เมตตาหอมหอมน้ำลายไหลแล้ว
นี่จ้ะนี่จ้ะซูมตรงนี้เลยจ้ะโอ้โหย แม่เจ้าเว้ยโอ้โหย อือหือลุง อือหือ
หอมอ่ะ
ว้าว
นี่เสร็จแล้ว
คุณพี่วริศราบอกว่า
ว้า ว
ผอมสวยมาก
แต่งจานหน่อย แต่งจานหน่อย
นี่นี่ อุ้ย
จะพริกป่นไหมล่ะไม่เอาแล้วแต่คนชอบ
อุ้ย อุ้ย แล้วแต่คนชอบ
เสร็จแล้ว ง่ายแต่ใส่น้ำปลาร้าผงปรุงรสอร่อยแล้วน้ำมะขาม
อือหือ อร่อยมากดูปากนะอร่อยมาก
แม่หิวข้าว
มันอร่อยจริงไม่ไม่ได้หิวขนาด นั้นเพราะว่าสั่งซุกี้ไว้แล้ว เออแต่มันอร่อยจริงๆอร่อยแบบโอ้โห
เออ
บ้าบอน้ำปลาร้า
เอาสักถ้วยไหมล่ะ
บ้าบอก็ดีนะ
คุณรุ้งบอกว่าสวยมากพี่แตนผอมมาก
ไม่กิน มันโล่งอะเดี๋ยวมันว่าว่า
อะไร วะว่า
หอมมากอันนี้อะไร
ว่าเขาเรียกว่าว่า
สวงวะสวงวะสวงวะเอาลุงสรุปเลยเนี่ย
อุดมสมบูรณ์ไงต้นกล้วยเห็นไหมรดน้ำบ่อย
อ่าสรุปแล้ว ไปแล้ว
คุณรหัสบอกว่าทำอะไรทานกันครับ
นี่เลยเนาะ นี่ไง
นี่ครับ
ไก่ต้มน้ำปลาร้าเดี๋ยวเราจะโรยพริกป่นนิดนึง
มาดูนะ
จะได้สวยเอ้า
หกสองหนึ่งนะมาดูนะ
นู่นนู่นกระปุกนู่นอยู่นู่น
ผิดกระปุกเอ้าเราจะให้ดูข้างในว่าเราซีนอย่างนี้
อ๋อ
อุ้ยไม่รู้เรื่องอะไรฉันแล้ว เปิดผิดแหละ
แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้มมันนี้นะ
หวบแล้ว
แง่ว
ครับ
แม่
แกงแมวใช่ไหมโอเค
โอเค
นี่เราจะใส่พริกป่นโรยเข้าไปเนี่ยครับผม
เนื้อทำไม
อื
อุ้ยเนาะน่ากินเนาะ
ม
มันไม่เหี่ยวหมด
อืม
โอ้นิดนึงจะเป็นไรไป
จะนอนเขาจะนอน
ไม่ค่อยอุ้ม
สรุปแล้ว
แม่ต้องรีบไปนะคะตอนนี้แม่ไปแล้วเนาะแม่ต้องรีบไป แม่มีธุระนะคะ
นี่เสร็จแล้วครับผมนี่เลย น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสนะครับสูตรตำสูตรแกงสูตรน้ำพริกขวดละห้าสิบห้าบาทนะสิบสองขวดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม นี่ครับผมได้มาไก่ต้มน้ำปลาร้าถ้วยนี้เลยนะผมนี่เหลืออีกหม้อหนึ่งนะผม วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมใครสนใจสั่งสินค้าน้ำจิ้มที่ลิงก์ได้เลยครับผมเดี๋ยวมีแอดมินรอรับออเดอร์อยู่นะครับผมวันนี้ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย